ต้นมะขามในตำนานนะคะทุกคน เกิดมาก็เจอต้นมะขามนี้แล้วนะคะ เมื่อก่อนปีครอบครัวหนึ่งมีพ่อแม่และลูก 4 คน มาสร้างกระท่อมตรงนี้แหละ นี่กระท่อมตรงนี้ เวลาที่เกี่ยวข้าวหรือทำนา ก็ไม่ได้ทำนาเกี่ยวข้าวเนาะเป็นพ่อแม่ เวลามาเกี่ยวข้าวเขาก็จะ มีโมเมนต์ทำกระท่อม ไว้ ตามดินอย่างนี้แหละ แล้วก็ขนหมอนขนผ้ามานอนตรงนี้ อะไรประมาณนี้ นี่ก็เป็นต้นมะขามที่ให้ร่มเงา <laughs> ให้ร่มเงาเรา กินข้าวกินอะไรก็มานั่งกินก้องแก้งก้องแก้งกันพ่อแม่ลูก อากาศดีมากเลยอะลมเย็น
เร็ว
ปิดกล้องให้หน่อย ปิดกล้องให้หน่อยเฟรมอุ้ย หมาก็มาติดใส่กูนี่ละห้าม